สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการมารยาทอิสลาม โดยอาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์ วัศศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันวะลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาความจำเริญ จากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแต่ท่านพี่น้องที่รับฟังทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกร ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เรานั้น ได้มีโอกาสทำอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ถือว่าเป็นเนียมัต ที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องขอบคุณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราต้องขอบคุณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะ มีคนอีกจำนวนมากที่ เขาป่วย บางคนป่วยไม่สามารถทำอามัลอิบาดะห์ได้อย่างคล่องแคล่วบางคนอาจจะนอนติดเตียงคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาอยากที่จะ ทำอามัลอิบาดะห์ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เต็มรูปแบบแต่เขาไม่มีความสามารถเพราะเนื่องจากอาการป่วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าเราจะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี หรือ เราจะเจ็บป่วยก็ตาม เราก็ต้องทำอามัลอิบาดะห์ ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเรานั้นเป็นบ่าวขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์เนี่ยไม่ได้สร้างเรามาเพื่ออะไรเลยนะครับพี่น้อง พระองค์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ อายะห์กุรอานที่เอาไว้ว่า วะมาคอลักตุนยินนะวัลอินซ์อิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่อสิ่งอื่นใดเลยเว้นแต่เพื่อที่จะให้มนุษย์และยินนั้นทำการสักการะต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ถ้าหากว่าเรายังมีความ สามารถความแข็งแรงที่จะทำอามัลอิบาดะห์ได้เนี่ยเราทำเถอะนะครับ วันนี้เราจะคุยกันนะครับในเรื่อง การตั้งชื่อเด็ก หรือการตั้งชื่อลูกหลานของเราเนี่ยนะครับ เป็นสุนัต ที่พ่อเนี่ยจะต้อง ทำให้กับลูก นะ พ่อจะต้องตั้งชื่อให้กับคนที่เป็นลูก สุนนะห์ จริงๆแล้วเนี่ย ให้ตั้งชื่อ วันที่7นับตั้งแต่วันที่ลูกเราเกิดขึ้นมาวันที่7สุนัต นะ ถือว่าเป็นสุนัตในการที่เราน่าจะต้อง ตั้งชื่อให้ลูกของเรา คนที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะตั้งชื่อให้ลูกเราก็คือคนที่เป็นพ่อ นะ พ่อแม่นั่นแหละ ตั้งชื่อหาชื่อที่ดีๆให้กับลูกเรา ชื่อที่ อัลลอฮ์รัก ชื่อที่อัลลอฮ์ชอบเนี่ยก็คือ อับดุลลอฮ์ อับดุลเราะห์มาน ต่างๆเหล่านี้เป็นชื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชอบ ทรงรัก นะ งั้นสุนัตในการตั้งชื่อลูกเราเนี่ยเราจะต้องตั้งวันที่7บางคนอาจจะถามว่า แล้วเกิดมาแล้วตั้งเลยเนี่ยได้ไหม เกิดมาแล้วตั้งเลยก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเชคบินบาสได้กล่าวไว้ว่า อันอัฟดอนเลยนะครับที่ดีที่สุดเลยอัตตัสมียะตุยามัสซาบิอะ ที่ดีที่สุดหรือที่อัฟดอนที่สุดคือการที่เรานั้นจะต้องตั้งชื่อในวันที่7นะ ตั้งชื่อในวันที่7มีคำถามว่าถ้าหากว่าเราตั้งชื่อ ในวันที่ลูกเกิดมาเนี่ยวันแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะไรไหม เชคบินบาสบอกว่า นะวะอินซุมมียะยามันวิลาดะติฟะลาบะส ถ้าหากว่าเราตั้งชื่อลูก ในวันที่ ลูกเราเกิดมาวันแรกเลยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเช่นเดียวกันแต่ว่าที่อัฟดอนที่สุดจะต้องตั้งวันที่7เชคบินบาสได้กล่าวว่าอย่างนี้ว่า วะกอดซัมมันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาดะฮูอิบรอฮีม ยอมวิลาดะติ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคยตั้งชื่อลูกของท่านนบีเองคือคนที่ชื่อว่าอิบรอฮีมเนี่ยยอมวิลาดะติ ในวันที่ วันแรก ที่เกิดมา ลูกนบีที่ชื่ออิบรอฮีมนบีก็ตั้งวันแรกเลยวันที่นบี วันที่คลอดออกมาวันแรก ก็ถือว่าไม่เป็นไร แต่สุนัต ให้ตั้งวันที่7ทีนี้ บ้านเรานะครับ เวลาคลอดลูกมาเราความดีใจคนก็ถามชื่ออะไรล่ะตั้งชื่ออะไร เราก็จะไม่บอกก็ไม่ได้นะครับบางทีเราก็ บอกนะครับตั้งชื่อไปเลยก็ได้ก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ ไม่เป็นไรเพราะนบีก็เคยตั้งชื่ออิบราฮิมในวันที่1เช่นเดียวกัน และบางคนซอฮาบะห์ลูกหลานซอฮาบะห์บางคนนบีก็ตั้งวันที่1อีกเช่นเดียวกัน แต่ในเรื่อง ความอัฟดอนความดีความประเสริฐที่สุดในการตั้งชื่อก็ตั้งวันที่7นับตั้งแต่ วันที่เกิดมานะเพราะนั้น ลูกเราเนี่ย เราดูความหมายให้ดี นะ ดูความหมายให้ดี เป็นชื่อ ที่มีความหมายดีๆเนี่ย เราต้องตั้งชื่อให้ลูกเรา นะ บางทีเรา ชอบนะครับ ชื่อดูแล้วมีความหมายดีชอบที่จะเอาสองพยางค์ เพื่อเวลาเรียกแล้วจะเรียกง่ายๆ เช่นสองพยางค์เช่นอะห์มัดอย่างเงี้ย นะครับชื่อเพราะไหมครับเพราะ หาชื่อกันคนที่เป็นพ่อแม่ หาชื่อตั้งแต่ท้องได้ข่าวว่าท้องวันแรกเนี่ยหาชื่อกันแล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรดีถ้าหากว่าเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะตั้งชื่อยังไงดี ฮะถ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงเราจะตั้งชื่ออะไรดีเดือนแรกเนี่ยหาชื่อกันแล้วหาความหมายกันแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีการเตรียมแบบนั้น หากันว่าชื่อไหนที่เป็นชื่อสองพยางค์แล้วเวลาเรียกแล้วจะได้เรียกง่ายๆแต่พอตั้งสองพยางค์ปุ๊บเกิดมาเราก็ยังเรียกพยางค์เดียวอยู่นั่นแหละ เช่นอะห์มัดเนี่ยชื่อเพราะ พอเกิดมาแล้วเรียกมัดเฉยๆอย่างนั้น นะ ไอเราน่ะไปค้นจนกระทั่งว่า จะเอาชื่อที่มันเรียกง่ายๆสองพยางค์ คนที่เป็นคนเรียกนำก่อนคือพ่อแม่นั่นแหละ งั้นคนที่เป็นพ่อแม่ควรเรียกชื่อลูกเราให้เต็มๆนะอะห์มัดก็เรียกให้ครบสองพยางค์อะห์มัด อย่าไปตัดเรียกพยางค์เดียว นะเพราะ เหลือพยางค์เดียวเนี่ยไม่รู้จะแปลว่าอะไร แต่อะห์มัดเนี่ย ความหมายดีเป็นการสรรเสริญที่มากมายอัลฮัมดุลิลละห์ และนามชื่อที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก นามชื่อที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชอบเนี่ยชื่ออะไรเรามาดูนะครับ มีหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะฮับบุลอัสมาอิอิลัลลอฮ์ ชื่อที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักมากที่สุดก็คืออับดุลลอฮ์ ชื่ออับดุลลอฮ์ วะอับดุลเราะห์มาน แล้วก็ชื่ออับดุลเราะห์มาน นะ แล้วก็ชื่อที่เป็นนามชื่อขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีคำว่าอับดุลอยู่ข้างหน้านะ อับดุลรอซาก อับดุลเราะฮีม อันนี้นะครับเป็นชื่อที่เพราะ หรือชื่อมุฮัมมัด ชื่ออะห์มัด ซอและห์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เป็นชื่อที่ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตะซัมเมาบิอัสมา อิลอัมบิยะ พวกท่านจงตั้งชื่อด้วยกับชื่อของบรรดานบีสินะ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามนะซาอีนะครับ ตั้งชื่อดูความหมายดีๆชื่อให้ไพเราะ เรียกแล้วเนี่ย รู้สึกดี รู้สึกถึงความหมายนะครับเช่นลูกเราชื่อซอและห์ ซอและห์เนี่ยแปลว่าคนดีนะครับนะถ้าชื่อซอและห์ ความหมายดีแล้วแล้วก็ลูกเราดีเหมือนความหมายด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ นะ เป็นเนี่ยมัด <coughs> ที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เรานะครับ <coughs> ส่วนหนึ่ง จากมารยาทอีกเช่นเดียวกัน <coughs> ในการตั้งชื่อนะครับ อิคติยาร์อิสอัลฮัสัน เราจะต้องเลือก ชื่อที่ดีๆ <coughs> ตั้งชื่อให้กับ ลูกของเรานะครับ <coughs> เวลาเรียกเนี่ยหันทันที นะ เราอย่าไปตัด นะครับอย่าไปตัด ฮูรูฟหนึ่งฮูรูฟใดที่เรา <coughs> เลือกมาเนี่ยจะทำให้ความหมายของเราเนี่ยเปลี่ยน นะ จะทำให้ความหมายเราเนี่ยเปลี่ยนทันที และหนึ่งในมารยาทนะครับ ในการที่เรา <coughs> เรียกชื่อ <coughs> ก็คือ เราจะต้องเรียก ด้วยกับชื่อที่ การเรียกที่ดีพี่น้อง <coughs> นะครับ แล้วก็เรียกเราต้องเลือกนามชื่อที่ เป็นนามชื่อที่ดี ห่างไกลจาก <coughs> นามชื่อที่มัน ความหมายไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องปรึกษาหารือกัน คนที่เป็นพ่อก็ดีเป็นแม่ก็ดี <coughs> หรือคนที่เป็นปู่ แชร์เราเนี่ย <coughs> ช่วยกันเลือกนะครับ เลือกว่า ชื่อไหนที่จะเหมาะสมกับเรา ลูกหลานเรา นอกจาก จะมีสุนัตให้เราตั้งชื่อให้ลูกแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีสุนัตให้เราทำอากีกอฮ์ ให้ลูกของเราด้วย ในวันเดียวกันนั่นเองคือวันที่7 <coughs> วันที่7ให้เราเนี่ยทำอะกีกอฮ์ให้เชือดแพะเชือดแกะ นะให้กับลูกของเรา แล้วก็ขอดุอานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ขอดุอาให้กับ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง คืออิบนุอับบาส ดุอานะดุอาที่เป็นดุอาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าดีที่สุด <coughs> ถือว่าดีที่สุดเลย ส่วนเราจะขอดุอาอะไรเพิ่มเติมก็ไม่มีปัญหา นบีเนี่ยขอให้กับอิบนุอับบาสว่าอย่างนี้ อัลลอฮุมมะฟักกิฮุฟิดดีน โอ้อัลลอฮ์ ขอให้เด็กคนนี้เป็นเด็กซึ่งที่มีความเข้าใจในเรื่องราวศาสนา วะอัลลิมฮูบิตตะวีล และขอพระองค์ทรงสอนเขาในเรื่อง การตัฟซีรอธิบาย <coughs> ความหมายอัลกุรอาน เพราะฉะนั้น เราขอดุอาได้ขอให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กซอและห์ จริงๆแล้วเนี่ยเราขอตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์เลยก็ได้พี่น้อง ขอให้ลูกเราเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งที่ อยู่ในแนวทางขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอริสกีอัลลอฮุมมะรซุกนี วะลาดันซอลิฮันเอาซุรริยะตันซอลิฮะตันก็ได้โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานลูกที่ดีให้กับฉันให้อยู่ในแนวทาง <coughs> ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราขอดุอานะครับพี่น้องเพราะเป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกเช่นเดียวกัน ในการที่เรานั้น จะต้องขอดุอามีหะดีษที่รายงานอย่างนี้ครับว่า วะรุวยะอันฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อันนะฮู กอยยะรออิสมาอาซียะห์อิลาญะมีละห์ถ้าหากว่า เรารู้ความหมายของ ชื่อที่เราตั้งไปแล้วมันรู้สึกว่าความหมายไม่ดีเนี่ย ให้เราเปลี่ยนชื่อได้พี่น้อง นะ ให้เราเปลี่ยนชื่อได้เช่นนบีเนี่ยนะครับนบีเปลี่ยนชื่ออาซียะห์ อาซียะห์เนี่ยเป็น แปลว่า หญิงที่ไม่ดี แปลว่าผู้ที่ฝ่าฝืน อาซียะห์ผู้ที่ ทำสิ่งไม่ดีนบีเปลี่ยนเป็นญะมีละห์ นะญะมีละห์แปลว่าดีสวยงาม นะครับ งั้นชื่อไหนที่ไม่ดีเราจะต้อง เปลี่ยน นะดูว่า ความหมายดี <coughs> ชื่อเพราะ แล้วเราเรียกให้ครบทุกตัวที่เราตั้งมานะ อาจจะมีใครมาเรียกลูกเราว่า บางทีลูกเราตั้งมาสองพยางค์แล้วมาเรียกพยางค์เดียวเราอาจจะบอกว่า ถ้าพยางค์เดียวแบบนี้เนี่ยความหมายไม่มีนะ หรือลูกเราเนี่ยชื่อแบบนี้นะ ชื่ออับดุลเราะห์มานอัลลอฮ์พี่น้องชื่อเพราะมาก บางคนตัดเหลือมารอย่างเงี้ย มาเนี่ยมารอะไรมารร้ายหรือมารอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเรียกให้ครบเรียกให้เพราะนะ ชื่อตั้งสมัยนี้เราจะเอาชื่อให้แปลกกว่าคนอื่น นะ จะเอาชื่อให้ทันสมัยไม่มีปัญหาแต่ว่าขอให้มีความหมายให้ดีก็แล้วกัน นะ จะเอาชื่อให้ทันสมัย ไปหากันมา โทรไปหาอาจารย์ไปหาโต๊ะครูว่าฉันเนี่ยอยากจะตั้งชื่อลูกจะตั้งชื่ออะไรกันดี บางทีโต๊ะครูหรือ อาจารย์ก็แนะนำมา ไม่ตรงกับเรา เราเนี่ยมีในใจอยู่แล้ว นะ มีในใจอยู่แล้วว่าอยากจะตั้งชื่ออะไร ได้การเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้พี่น้อง แต่ว่าขอให้ความหมายดี ให้เรียกครบถ้วนสมบูรณ์ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นนบีบอกว่าดูชื่อนบี ตั้งชื่อให้ตะซัมมอ บิอัสมาอิลอัมบิยะ ให้เราตั้งชื่อด้วยกับนามชื่อบรรดาอัมบิยะบรรดานบีต่างๆอาดัมซอและห์อิบรอฮีมมุฮัมมัดต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ อะห์มัด หรือ เราตั้งชื่อว่าเป็นนามชื่อที่อัลลอฮ์รักก็ได้อับดุลลอฮ์ อับดุลเราะห์มาน อับดุลรอซากต่างๆเหล่านี้เป็นชื่อที่ <coughs> ไพเราะนะพี่น้อง เราลองเรียกเต็มๆสิ อับดุลลอฮ์ นะชื่ออิบรอฮีม เป็นชื่อที่มีความหมายที่ดีมีความไพเราะนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้อง ทั้งหลายว่าให้เราเรียกชื่อลูกของเราเนี่ยให้เต็มๆอย่าตัดตัวหนึ่งตัวใดเพราะจะทำให้ความหมายเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสามารถติดตามรับชมยาตีมทีวีได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมุสลิมไทย